เอาละครับจักรเพชรวันนี้ได้ลอยกว่านะครับ
สี่พันครับ
เอาละครับดูการคีบของจักรเพชรแม่ยังครับ คู่นี้
แดงก็ทีมงานเสียกร ทีมงานคุณปิเกียรติศรีธัญรัตน์ โอ้มีท่านผู้ช่วยสนองชัยด้วยนะคะ น้ำเงินเสียหน่อยสอศักดิ์อุบลอาจารย์แรมบ้าเอาลุ้นเชียร์กันทีมใหญ่ทั้งคู่ สุดยอดของคน
ดูครับ การขยับออกอาวุธนี่เปิดเกมแล้วครับ ไอ้เจ้าจักรเพชร อ้าวเตะไม่โดนโดนสวนนะครับ โอ้เพชรชันชัย มา โยกเข้าไปครับ จักรเพชร เจอแข้งซ้ายก่อนครับ อ้าว สี่พันกว่านะครับคู่นี้ มาสองพัน
ยกที่ห้านะครับ เอาไม้สีฟ้าด้วยนะครับไม้สีฟ้า
อ้าวก็ คู่นี้ได้สามยกนะครับสามยกก็พอ อ้าวดูนะครับ สามยกเท่านั้นรีบออกอาวุธนะครับ
รีบๆทำรีบๆออกอาวุธครับ
โอ้ยจะเข้าสู่คู่สำคัญแล้วนะครับ อีกคู่เดียว จักรเพชรครับ อ้าวชันชัยเพชรชันชัย พยายามจะโต้ด้วยเข่าเหมือนกันนะครับ
คู่ต่อไปอยู่ไหนขึ้นมาเลยมวยเจ๋ง เชือดยอดกันนะเพชรน้องกังวลซุปเปอร์แอม แล้วก็คู่ต่อไปจะได้รับเกียรติจากเสียเยี่ยมหนองเข่ง ฝาแดงอูเอกชัย วันชัยสม วันชัยศรีสมสอน เสียภูลพุทธผาเหนือ เรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะคะคู่ต่อไป หนึ่งยกผ่านไปครับ
ครับจักรเพชร เพชรพนมเข่ายกสองครับ จักรเพชรเอาเควินเปลี่ยนสับตีสับเกาะแขนเอา หรืออินคาจระ เอา สั่งเดินสั่งตี แหมดูครับเพชรชาญชัยตั้งรับยังไง เอาล้วนๆจักรเพชรเอา เดิน
นี่
เพชรชาญชัย
นี่
เข้ากันจะดีกว่าครับคู่นี้ สู้กันที่ในนะครับเป็นส่วนใหญ่ เดินตีต่อครับ ไอ้เจ้าจักรเพชร ต่อยมา เอาไปล็อกใน
สอง
โอ้ ว่าไงเพชรชาญชัยเพชรชาญชัยโอ้โห จบเลยครับแบบนี้ โอ้เจอเข่าเข้าไปครับพายุเข่าของจักรเพชร
โอ้
จักรเพชร
อะไรก็เผลอไม่ได้ตัวนี้
พยาไก่บินมายกสามเก้า
สมไทยทินพัฒน์บอกคอยมีเงินส่วนตัวเป็นหมื่น เออมีเท่าไหร่มามากคู่ต่อสู้ โปรโมเตอร์ซึกดาวลุงอาซื้อยิมหนึ่ง อ่าเอามาเด้อหมื่นหนึ่งบนว่า มีบอมีบอพี่น้อง
คู่นี้ก็เจ้ายุทธจักรกับเพชรสยามนะครับ คู่ต่อไปก็เพชรปุยนุชกับซุปเปอร์ไมล์ สิบเจ็ดนะครับ สิบแปดก็ฤทธิเทวดาต่อธินภัทรกับสายเกียรติหมู่เก้า
ผู้ใดคุมมวยก็คือปาหลวงกับพี่หกเด้อ โคศกกับเป็นลูกน้องพอดีจะหนึ่งครับรับเรื่องมาอีกทีหนึ่งเอาบนเวทียกสอง ผมมีหมื่นหนึ่งผมได้ทินพัฒน์บอก แม่
เพชรน้องบิวนะครับ
เพชรน้องบิวมีหมื่นหนึ่งครับ ซุปเปอร์แบรนด์ที่มาสิงห์สำราญใจครับ
ตอนนี้ซุปเปอร์แพรวางไว้ที่ห้าพันนะครับ
นี่ คนว่างไว้หาพัน สนใจเพิ่มเติมไหมซุปเปอร์แบรนด์
ก็ต้องถามหัวต้อยนะครับสิงห์สลันชัยครับลูกพี่ อ่ะถ้าสู้ก็เก็บมานะครับหัวต้อย อีกห้าพันนะครับ
ค่ะหรือจะเอาแค่นั้นก็มาบอกนะคะก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ท่านนะ
อ่า
ผู้บรรยายเป็นสื่อกลางให้นะคะ
อ่ะมาดูครับตอนนี้เจ้ายุทธจักรกับเพชรสยามครับยกสองแล้ว
คู่ต่อไปให้ไวในการเข้ามานั่งรอนะคะ พันครับมีห้าพันนะครับ น้องบิวก็เอามาห้าพันพอ
อ่ะยกสุดท้ายครับ
เดี๋ยวสุดท้ายครับ
เดินสายเดินอัดเลยครับ เจ้ายุทธจักร
ยอดสว่าบุญพานุวัฒน์ เนี่ย เพราะว่าไปที่ละวันนี้ผู้ไรคู่มวยอยู่ใส่ละนี่ เฮ็ดให้เป็นข้อสุขเป็นภาระอีกได้ป่ะเนี่ย เอามีตัวตนอยู่นะคุณเดี่ยววิโอกขาเหรอ ยอดสราวุธกับพานุวัฒน์น่ะเขามาบอกแล้ว สิบรรจุใส่เป็นครูไหนละนอดไรครูไหนก็บอกนะเด้อ เออเดี๋ยวเช็คก็เพิ่นอีกเจนึงว่าเพิ่นไล่หอดครูใดล่ะโอ้โสกันรับเรื่องมาจากเพิ่นอีกเจนึงครับ
อ่า หลังจากคู่นี้ก็เพชรปุยนุ่นนะครับกับซุปเปอร์ไมล์
ไปที่สอยย่อมเยาคอมพิวเตอร์นะครับ เรายุทธจักร